วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับ Focal Alpha Twin Evo ลำโพง Studio Monitor รุ่นใหญ่ตัวใหม่ล่าสุดจากซีรีส์ Alpha Evo จะเป็นยังไงเจ๋งแจ๋วขนาดไหน ติดตามชมคลิปนี้ครับ ก็เปิดตัวกันมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในซีรีส์นี้ตั้งแต่ Alpha ห้าสิบ Evo หกห้า แปดสิบ รวมถึง Sub หนึ่ง นะครับ แล้วก็กลายไปเป็นตัวนี้ Alpha Twin Evo ซึ่งเป็นลำโพงแบบ สองจุดห้า ทางนั่นเองนะครับ จากรูปร่างหน้าตาแล้วเราก็เห็นว่าเรามีวูฟเฟอร์ขนาดเท่ากันจำนวน สอง ดอก แล้วก็มี tweeter หนึ่งอันนะครับลำโพง สองจุดห้า ทางนะครับ ก็จะมี tweeter เอาไว้สำหรับขับย่าน high นะครับ แล้วก็จะมีวูฟเฟอร์อันนึงเอาไว้ขับย่าน mid บวกย่าน low แล้วก็วูฟเฟอร์อีกอันนึงก็จะไว้ขับย่าน low อย่างเดียวนะครับ ในภาคการทำงานของลำโพง สองจุดห้า ทางนะครับเขาก็ไม่ได้ fix ว่าฝั่งนี้จะออกเฉพาะ mid กับ low เท่านั้น แล้วก็ฝั่งนู้นจะออกเฉพาะ low เท่านั้นนะครับ เรายังสามารถปรับสวิตช์ด้านหลังเพื่อทำการสลับฝั่งมันได้ด้วยนะครับ โดยสวิตช์นั้นก็คือการเลือกเป็นฝั่งซ้ายขวานั่นเอง ถ้าเราจะให้ลำโพงตัวนี้เป็นลำโพงฝั่งซ้าย เราก็ปรับสวิตช์เป็น left ไปนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mid กับ low ครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็น low อย่างเดียว แล้วพอเราจะเลือกเป็นฝั่งขวานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น mid กับ low ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น low อย่างเดียวครับ ข้อดีของลำโพง สองจุดห้า ทางนะครับ เมื่อเราเอาไปเทียบกับลำโพง สอง ทางแล้ว สองจุดห้า ทางก็จะได้เบสที่ชัดลึกมากยิ่งขึ้น รวมถึงได้กำลังขับมากขึ้น และได้มิติที่กว้างคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ มาดูด้านหน้าตัวลำโพงนะครับ ก็จะมีดอกวูฟเฟอร์ สอง อันที่เป็น Slate Fiber Cone นะครับ เหมือนกับ Alpha ห้าสิบ Alpha หกสิบห้า Alpha แปดสิบ รวมถึง Sub หนึ่ง ด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็นดอก หกจุดห้า นิ้วจำนวน สอง ดอกครับ แล้วก็มี tweeter เป็นอลูมิเนียม Inverted Dome นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆกับลำโพงรุ่นก่อนหน้าที่ออกมาในซีรีส์นี้นะครับ แต่ว่าความสูงจะลดลงนะครับผมจะไปเพิ่มในส่วนของความยาวแทนนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะมีในส่วนของ port ระบายเสียงเบสนะครับอยู่ใต้วูฟเฟอร์ทั้ง สอง อันเลย ด้านบนนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะมีโลโก้อันนึงนะครับอยู่ตรงกลางค่อนมาข้างหน้านิดนึง ด้านข้างนะครับก็จะเฟี้ยวโฉบเฉี่ยวนะครับ สามารถหยิบจับได้สะดวกมากขึ้นนะครับ มีร่องให้จับแบบนี้นะก็ลำโพงตัวนี้นะครับก็หนักพอๆกันกับ Alpha แปดสิบ Evo เลยนะฮะมาดูในส่วนของด้านหลังลำโพงนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายสุดเลยนะครับ ก็จะมีภาคเชื่อมต่อนะครับ ทั้ง เอ็กซ์ แอล อาร์ ที อาร์ เอส แล้วก็ อาร์ ซี เอ นะครับ รวมถึงยังมีสวิตช์ Sensitivity นะครับสำหรับเลือกปรับเป็น หก เดซิเบล หรือว่า ศูนย์ เดซิเบล นะครับสำหรับ Input แบบ Balance นะครับ แนะนำให้ใช้เป็น ศูนย์ เดซิเบล ได้เลยนะครับ ส่วน Unbalance นะครับก็เสียงอาจจะเบาหน่อย เราอาจจะเพิ่มเป็น หก เดซิเบล นะครับเพื่อให้ระดับเสียงดังขึ้นครับผม และนี่ก็คือไฮไลท์ของ Alpha Twin Evo เลยนะครับ สวิตช์สำหรับสลับเป็นซ้ายขวานะผมอย่างที่เราได้กล่าวไปข้างต้นแล้วนะครับ ถัดไปข้างๆเลยนะครับก็คือโหมด Auto Standby นะครับ เราสามารถเลือกเปิดปิดเองได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่ได้ใช้งานลำโพงนานประมาณ สิบห้า นาทีนะครับ ถ้าเรา enable ไว้ลำโพงก็จะเข้าสู่โหมดประหยัดพลังงาน ขึ้นไฟสีแดงโชว์สถานะด้านหน้า ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการประหยัดพลังงานเลยทีเดียว ลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็น knob สำหรับปรับชดเชยความถี่ทั้งย่าน high และก็ย่าน low นะครับเป็น low shelf high shelf ครับ โดยย่าน low นะครับก็จะ low shelf อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์แล้วก็ย่าน High ก็จะ High Shelf อยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลเฮิรตซ์นั่นเอง แล้วก็มีสวิตช์สำหรับเปิดปิด แล้วก็ช่องสำหรับเสียบสาย เอ ซี Power นะครับ ประมาณนี้เลยครับผม มาดูในส่วนของสเปคลำโพงกันบ้างดีกว่านะครับ Alpha Twin Evo ตอบสนองความถี่ได้ลึกตั้งแต่ สามสิบแปด เฮิรตซ์ไปจนถึง ยี่สิบสอง กิโลเฮิรตซ์ให้ความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด เดซิเบล เอส พี แอล ต่อข้าง กำลังขับโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ วัตต์ โดยวูฟเฟอร์ขับข้างละ ห้าสิบ วัตต์ แล้วก็ tweeter ขับอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ครับผม โดยใช้แอมป์ Class D ในส่วนของภาคขยายครับ ราคาค่าตัวของ Focal Alpha Twin Evo อยู่ที่คู่ละ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะทดลองฟังสามารถเชิญเข้ามาได้เลยที่ Kimleng Audio Showroom บางนาที่นี่ที่เดียวได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสนใจจะสั่งซื้อออนไลน์ สามารถติดต่อมาได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้ทุกช่องทางเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาลำโพงรุ่นใหญ่สำหรับอัปเกรดสตูดิโอของคุณนะครับ Alpha Twin Evo ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณห้ามพลาดนะครับ วันนี้ผมหนึ่งกิมเล้งต้องขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าผมจะมารีวิวสินค้าอะไรนั้นต้องรอติดตามชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ